ค่ะก็ที่มานะคะที่มาทำดินอุดมพืชอุดมนะคะก็มาจากแนวคิดนะคะที่ได้ฟังโครงการของคลินิกดินนะคะเพราะว่าคลินิกดินนะคะได้มีนโยบายในการที่จะปรับปรุงดินเป็นหลักนะคะเพื่อช่วยเกษตรกรแล้วก็พี่น้องชาวนาที่จะทำผลผลิตทางการเกษตรเป็นหลักนะคะปายก็เลยมองว่าอยากทำอะไรก็ได้นะคะให้คนเราเนี่ยมีกำไรในการทำธุรกิจด้านการเกษตรมากขึ้นเพราะว่าเวลาที่ออกไปต่างประเทศนะคะเพื่อนที่ทำการเกษตรเนี่ยรวยทุกคนแต่พอหันกลับมาเจอเกษตรกรชาวไทยเนี่ยลำบากมีหนี้สินนะคะต้นทุนสูงแล้วก็มีความรู้สึกว่าทำไมชาวนาของเราต้องเหนื่อยขนาดนี้อยากให้ทุกอย่างเนี่ยถูกลงแล้วก็มีผลิตผลที่ดีขึ้นค่ะก็เลยคิดเป็นผลิตภัณฑ์ของตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้เข้ามาปรึกษากับทางโรงงานภาคภูมิค่ะก็ได้เป็นของที่มีคุณภาพนะถือว่าเป็นปุ๋ยแล้วก็ได้มีการทำแปลงเกษตรทดลองนะคะในการปลูกข้าวด้วยก็เห็นเลยว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยสามารถที่จะลดต้นทุนได้จริงนะคะแล้วก็มีความเขียวชอุ่มของพืชได้มากกว่าที่เราเห็นทั่วๆไปด้วยค่ะก็เลยเริ่มทำ
แล้วการมาที่เป็น brand ambassador ให้กับคลินิกดินนะครับ
ค่ะ ส่วนการที่มาเป็นambassador นะคะให้กับคลินิกดินนะคะจุดประสงค์หลักของบายนะคะจริงๆเนี่ยบายคิดว่าการที่จะหาคนที่มา ลงพื้นที่เนาะแล้วก็เป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรแล้วก็จะมาช่วยในการที่ปรับปรุงดินเนี่ยก็จะต้องทุ่มเทนะคะแล้วก็ต้องมีความรักความเข้าใจที่อยากจะช่วยเหลือคนจริงๆแล้วก็ที่สำคัญค่ะต้องไม่กลัวแดดกลัวฝนนะคะแล้วก็หน้าที่ของบายนะคะก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่เวลาบายตั้งศาลหรือว่าให้สาระในเรื่องของความมูเนี่ยค่ะก็น่าจะเอามาปรับใช้ปรับประยุกต์กับคลินิกดินได้แล้วก็ทำให้พี่น้องเนี่ยได้มีความเข้าใจในเรื่องของการทำอาชีพทำธุรกิจในการปรับดินนะคะแล้วก็มีสายมูเข้ามาร่วมด้วยแล้วก็น่าจะทำให้หลายๆคนนะเข้ามาสนใจแล้วก็อยากเข้ามาในธุรกิจนี้มากขึ้นค่ะ
ความคาดหวังของผลิตภัณฑ์ที่เราจะสู่ท้องตลาดนี้เป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆความคาดหวังของบายเนี่ยไม่ได้มองเรื่องของผลกำไรสักเท่าไหร่นะคะโดยส่วนตัวเองแต่ว่าอยากให้คนได้นึกถึงคำว่าพืชอุดมกับดินอุดมนะคะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันอุดมเนี่ยคำว่าอุดมเนี่ยเป็นยังไงนะคะมีผลผลิตออกมาเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็สร้างกำไรสร้าง เขาเรียกว่าสร้างเม็ดเงินนะคะให้กับครอบครัวของทุกท่านที่เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์นี้ได้ยังไงบ้างจริงๆเน้นแค่นี้เป็นหลักเลยค่ะไม่ได้เน้นเรื่องกำไรจริง
สุดท้ายบอกแนวทางปีหน้าให้หน่อยนะคะว่าปี69เนี่ย ชีวิตจะเป็นยังไงคะ
ปีหน้า เอาปีหน้าในเรื่องของเศรษฐกิจก่อนนะคะทุกคนจะได้ตั้งตัวเนาะเพราะว่าปีหน้าหลักๆแล้วนะคะเรื่องของภัยพิบัติเนี่ยมาค่อนข้างจะแรงนะคะจริงๆเราก็เริ่มเห็นกันตั้งแต่ปีนี้นะคะพายุเนี่ยเอาง่ายๆเลยว่าจาก10ลูกปีหน้าอาจจะเป็น 15-16 ลูกนะคะแล้วก็เรื่องของน้ำเนี่ยก็คือ ไม่มองว่าในเมืองหลวง นะคะแต่ว่าใกล้กับของเมืองหลวงเนี่ยก็น่ากลัวพอสมควรนะคะอาจจะต้องเตรียมตัวรับมือกันหน่อยนะคะซึ่งถามว่ารับมือได้ไหมรับมือได้ถ้ายังรีบทำงานอยู่นะคะแล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะเรื่อง น่าสนใจเรื่องทองกันมากกว่านะคะ <laughs> เนาะเพราะว่าไปก็หายเรื่องทองไปนะคะ ถ้าใครติดดอยอยู่ตอนนี้นะคะอย่าเพิ่งกุ้มใจนะคิดว่าเก็บไว้ก่อนปีหน้านะคะช่วงประมาณเดือน2เดือน3นะคะก็น่าจะถึงเลข7ตามที่ทุกคนหวังแต่ว่าถามว่าถึง 100ไหมปีหน้าน่าจะยังนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำก่อนนะว่าขอให้เป็นเงินเย็นนะคะเป็นเงินเย็นอย่าเพิ่งไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อมาซื้อนะคะนี่เตือนทุกคนไว้เลยเพราะว่า ถ้าประมาณ59 58ซื้อได้นะ เพราะว่าขึ้นแน่นอนอันนี้ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งในการลงทุนแต่พวกอะไรที่มันลอยๆอยู่อย่างพวกคริปโตอะไรพวกนี้ค่ะก็อยากให้ระวังไว้ด้วยนะคะมีสิทธิ์ที่จะ ค้างกันเยอะพอสมควรนะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะอยากทราบว่านายกคนใหม่ปีหน้านี่จะเป็นใครอ่ะ
โอ้ยอย่าพึ่งเลยค่ะ
ว่า แล้วคิดว่าทิศทางการเมืองอยากรู้
โอ้
ว่าทิศทางไหนบ้าง
ค่ะทิศทางการเมืองเหรอคะโอ้ยอย่าพึ่งหาเรื่องให้หนูเลยหนู
คร่าวๆค่ะคร่าวๆ
ค่ะคร่าวๆเนาะคร่าวๆร้อนแรงนะคะแต่ว่าทุกอย่างก็ยังผ่านไปได้ด้วยดีนโยบายอะไรต่ออะไรยังสานต่อได้ก็แสดงว่ามีแนวโน้มที่น่าจะเกิด
เขาบอกสอนย่อนายกคนต่อไปได้ครับสอนย่อ
ก็น่าจะคนนี้แหละค่ะ
สุดท้ายให้หมอปรายฝากดินอุดมพืชอุดมให้กับเกษตรกรชาวไทย
ได้ค่ะ ค่ะไปก็ขอฝากนะคะพืชอุดมดินอุดมนะคะให้กับพี่น้องนะคะชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะคะสำหรับใครที่อยากลองปรับดินนะคะแล้วก็ทำให้พืชพันธุ์ของคุณนะคะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะลองใช้พืชอุดมดินอุดมดูค่ะ
โอเคขอบคุณครั
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ
ลองทวนครับ